การเจรจา กับกาตาร์
ทุกทางใช้อยู่หมดครับอันนี้ที่ไม่พูดเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงครับใช้อยู่ทุกวิธีทางครับผ่านทางท่านนายกรัฐมนตรีอันวาที่ผมไป เดินทางไปที่ไปประชุมอาเซียน GCC เองผมก็ไปพูดคุยกับทางกษัตริย์ของโอมาน นะครับกษัตริย์ของบาเรน นะท่านมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียทุกคนทุกท่านก็ตระหนักดีแล้วก็ทราบถึง สารภาพของคนไทยซึ่งเราไม่ได้เป็นคู่กรณีหรือคู่ขัดแย้งเลยแล้วเรามีการสูญเสียที่สูงมากนะครับ เรามีตัวประกันอยู่19คนตอนนี้ซึ่งก็ต้องยืนยันนะครับว่ายังไม่รู้ชะตากรรม ต้องยืนยันตรงนี้ นะครับแต่ว่าทุกเส้นทางพยายามจะ ทำงานกันอยู่แล้วก็จะมีเจ้าที่ชั้นสูงของเราบินออกไปแต่ว่าขอไม่เปิดเผยว่าบินไปไหนแล้วก็ไปพบกับใครนะครับแต่ว่ายืนยันครับเราทำทุกวิธีทางที่เราทำได้ พยายามทำอยู่นะครับ
แต่ ช่องทางหรือว่าเส้นทางที่จะอพยพคนไทยกลับเนี่ยมันโฟมากขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับขอแจงกันกลางนิดไหมฮะ
หมายถึงว่าทุกช่องทางคือช่องทางที่จะนำคนไทยกลับเนี่ยมันโฟมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
มันโฟล์ไม่มีปัญหาครับทางนี้ทางท่านรัฐมนตรี ยืนยันครับว่าวันนี้เราได้800ถึง 1,000 คนสบายๆครับแต่เพียงแต่ว่าบางคนเปลี่ยนใจพอเปลี่ยนใจปั๊บทีนี้เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการเอาขึ้นเครื่องบินมามันก็มีปัญหา ถ้ามีอยากจะกลับถึง 1,000 คนก็สามารถบริหารจัดการได้เพียงแต่อยากให้กลับมาอยากให้แจ้งจิตตรงมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะมาก็ขอให้มาอย่าเปลี่ยนใจเลย นะครับวงเงินแค่ไหนก็ไม่คุ้มกับชีวิตหรอก
นั่นคือสิ่งที่ท่านนายกกังวลมากใช่ไหมคะว่ากลัวว่าไม่ถ้าไม่กลับแล้วถ้ามีเหตุรุนแรงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความยากลำบากในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ถูกต้องครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดการปฏิบัติการภาคพื้นดินเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการลำเลียงคนออกมาจาก โซนต่างๆมาสู่พักพิงเนี่ยมันก็จะยากขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้จะมีปัญหาเวลาในเรื่องของการลำเลียงคนออกมานะครับ
กรณีแรงงานไทยหรือว่าแรงงานที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาที่คุยกับทางกระทรวงนะคะเราจะมีแนวทาง ชักชวนให้เขากลับมาอย่างไรคะในเมื่อเขากลัวว่าการที่มารายงานตัวกับสถานทูตอาจจะต้องถูกดำเนินคดีหรือว่าการ
ไม่มีหรอกครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรามาพูดกันทีหลังได้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับจัดการได้หมดครับขอให้กลับมาครับ อย่างแรกเลยคือความปลอดภัยของแรงงานไทยทุกคนต้องกลับมาอย่างปลอดภัยเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองหมดครับ นะครับอย่าเป็นห่วงเป็นห่วงชีวิตของความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วรีบกลับมาเร็วๆนะครับ
เพราะว่าทางที่ได้ไปคุยกับทางแรงงานบอกว่าแรงงานกลุ่มนี้ค่ะประมาณ 3,000 คนอยู่แถวๆสมุทรปราการนะคะก็พยายามหลบหนีเจ้าหน้าที่เหมือนบางส่วนก็กลัวหลบหนี
เจ้าหน้าที่ไหนครับเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยฝ่ายไทยเลยครับ
เจ้าหน้าที่ทาง หรือเขามีความกลัวไม่กล้ามารายงานตัวค่ะอันนี้แหละที่มีการ
ถ้าเกิดไม่รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ไทยไม่มีปัญหาแน่นอนครับมารายงานตัวแล้วกลับได้แน่นอนครับยืนยันครับ กลับมาก่อนสำคัญที่สุดครับ